กรมการปกครองเป็นหน่วยงานในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พี่น้องประชาชนได้อย่างครอบคลุมทั่วทุกพื้นที่ โดยจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมหมู่บ้านขึ้นตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทย โดยให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นศูนย์กลางรับเรื่องราวร้องทุกข์แก้ไขปัญหาของประชาชนในพื้นที่เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว
ศูนย์ดำรงธรรมหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านมีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้าน ส่งเสริมให้ชาวบ้านปฏิบัติตามกฎหมาย ข้อบังคับของหมู่บ้าน แก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และรับเรื่องราวร้องทุกข์ของชาวบ้าน ช่วยไกล่เกลี่ยประนีประนอม เช่น ปัญหาหนี้สิน ไม่ได้ให้เกิดความขัดแย้ง เราก็มาไกล่เกลี่ยว่าทำไงให้เจ้าหนี้เนี่ยได้รับเงินคืน คุณมีความสามารถที่จะผ่อนชำระให้ได้เดือนละเท่าไหร่ ตกลงกันได้ ก็พอใจทั้งสองฝ่าย
นี่คือภารกิจของกรมการปกครองที่จะแก้ไขปัญหาให้แก่ชุมชนท้องที่ได้รวดเร็วขึ้น ศูนย์ดำรงธรรมหมู่บ้านแก้ไขปัญหาประชาชนได้อย่างแท้จริง